เสียงคนภูเก็ตหน่อยแล้ว บายดีไหมคิดถึงอย่างแรงเลยนี่ ก็บอกไว้แล้วว่าจะให้ภูเก็ตเด็ดทั้งเกาะ เขาเป็นจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายเพราะวันนี้พี่น้องก็เห็นแล้วว่าสสเขตทั้งสามเขตเป็นของอดีตพรรคก้าวไกลและปัจจุบันก็ยังอยู่กับพรรคประชาชนครับพี่น้องครับสสบัญชีรายชื่อคนภูเก็ตรังสิมันต์โรมน้องชายสุดที่รักของผมที่ตอนนี้กำลังทำหน้าที่สสอย่างเต็มที่ในการกำจัดอาชญากรรมข้ามชาติซึ่งเป็นงานที่เสี่ยงซึ่งเป็นงานที่อันตราย แต่พ่อลูกอ่อนอย่างรังสิมันต์โรมก็ยังเต็มไปด้วยเลือดของคนภูเก็ตกรีดเลือดก็ออกมามีคำว่าภูเก็ตกับสีส้มอยู่ข้างในครับพี่น้องไม่เชื่อเหรอ อย่าให้เป็นโอน้อยออกยังไม่รู้ว่าใครจะได้เอาโอโอเลอศักดิ์ไปเลยดีกว่าไม่ต้องโอน้อยออกอย่างนี้ดีไหมพี่น้อง เฮ้ยในเจ็ดสิบกว่าจังหวัดนี้อันดับหนึ่งที่แย่ที่สุดเรื่องอาชญากรรมคือภูเก็ต ท่านลองคิดดูว่าไอ้สสบัญชีรายชื่อน้องชายของผมใบพลูจับมือพร้อมกับสสเขตอีกสามเขตและนายกหมอรวมพลังกันนี่อาชญากรรมในภูเก็ตไม่ลดลงให้มันรู้ไปครับพี่น้องครับ ท่านลืมเบอร์อื่นไปได้เลยแล้วเราจะพัฒนาให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกเพราะภูเก็ตมีศักยภาพที่ดีมีศักยภาพมากกว่าเรื่องเกี่ยวกับภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์มีพรรคการเมืองมีรัฐบาลเอ๊ะก็ไม่ใช่รัฐบาลนะน่าจะเป็นพ่อของรัฐบาลอีกทีหนึ่ง บอกว่าอยากจะทำภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ไม่ได้พูดเพื่อจะเป็นการโจมตีกันทางการเมืองแต่อย่างใดรู้สึกเห็นด้วยอยากให้ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เกิดขึ้นตอนนี้มีพี่น้องสื่อมวลชนมากมายผมพาดหัวให้พี่เลยพิธากล้าวบอกอยากเห็นภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ไปได้ไกลกว่าบิตคอยน์ไปให้ถึงบล็อกเชนลดความเหลื่อมล้ำให้กับพี่น้องชาวภูเก็ตคนที่จะอธิบายแบบนี้ได้คนที่จะทำงานแบบนี้เป็นรูปธรรมได้ต้องเป็นคนที่เข้าใจในสาธารณสุขอย่างหมอโอ คนที่เข้าใจเทคโนโลยีแบบนายก เอ ไอ เลยเนี่ยณัฐพงษ์เลืองปัญญาวุฒิเนี่ยแค่สองคนนี้เขารวมพลังกันก็สามารถที่จะทำให้ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ เป็นสิ่งที่ทำให้ภูเก็ตไม่เป็นสองรองใครในภูมิภาคนี้เลยครับพี่น้องครับเสียงคนภูเก็ตหน่อยแล้ว บายดีไหมคิดถึงอย่างแรงเลยนี่ ก็บอกไว้แล้วว่าจะให้ภูเก็ตเด็ดทั้งเกาะ เขาเป็นจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายเพราะวันนี้พี่น้องก็เห็นแล้วว่าสสเขตทั้งสามเขตเป็นของอดีตพรรคก้าวไกลและปัจจุบันก็ยังอยู่กับพรรคประชาชนครับพี่น้องครับสสบัญชีรายชื่อคนภูเก็ตรังสิมันต์โรมน้องชายสุดที่รักของผมที่ตอนนี้กำลังทำหน้าที่สสอย่างเต็มที่ในการกำจัดอาชญากรรมข้ามชาติซึ่งเป็นงานที่เสี่ยงซึ่งเป็นงานที่อันตราย แต่พ่อลูกอ่อนอย่างรังสิมันต์โรมก็ยังเต็มไปด้วยเลือดของคนภูเก็ตกรีดเลือดเขาออกมามีคำว่าภูเก็ตกับสีส้มอยู่ข้างในครับพี่น้องไม่เชื่อเหรอ อย่าให้เป็นโอน้อยออกยังไม่รู้ว่าใครจะได้เอาโอโอเลอศักดิ์ไปเลยดีกว่าไม่ต้องโอน้อยออกอย่างนี้ดีไหมพี่น้อง เฮ้ยในเจ็ดสิบกว่าจังหวัดนี้อันดับหนึ่งที่แย่ที่สุดเรื่องอาชญากรรมคือภูเก็ต ท่านลองคิดดูว่าไอ้สสบัญชีรายชื่อน้องชายของผมใบพลูจับมือพร้อมกับสสเขตอีกสามเขตและนายกหมอรวมพลังกันนี่อาชญากรรมในภูเก็ตไม่ลดลงให้มันรู้ไปครับพี่น้องครับ ท่านลืมเบอร์อื่นไปได้เลยแล้วเราจะพัฒนาให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกเพราะภูเก็ตมีศักยภาพที่ดีมีศักยภาพมากกว่าเรื่องเกี่ยวกับภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์มีพรรคการเมืองมีรัฐบาลเอ๊ะก็ไม่ใช่รัฐบาลนะน่าจะเป็นพ่อของรัฐบาลอีกทีหนึ่ง บอกว่าอยากจะทำภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ไม่ได้พูดเพื่อจะเป็นการโจมตีกันทางการเมืองแต่อย่างใดรู้สึกเห็นด้วยอยากให้ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เกิดขึ้นตอนนี้มีพี่น้องสื่อมวลชนมากมายผมพาดหัวให้พี่เลยพิธากล้าวบอกอยากเห็นภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ไปได้ไกลกว่าบิตคอยน์ไปให้ถึงบล็อกเชนลดความเหลื่อมล้ำให้กับพี่น้องชาวภูเก็ตคนที่จะอธิบายแบบนี้ได้คนที่จะทำงานแบบนี้เป็นรูปธรรมได้ต้องเป็นคนที่เข้าใจในสาธารณสุขอย่างหมอโอ คนที่เข้าใจเทคโนโลยีแบบนายก เอ ไอ เลยเนี่ยณัฐพงษ์เลืองปัญญาวุฒิเนี่ยแค่สองคนนี้เขารวมพลังกันก็สามารถที่จะทำให้ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ เป็นสิ่งที่ทำให้ภูเก็ตไม่เป็นสองรองใครในภูมิภาคนี้เลยครับพี่น้องครับ